เมื่อโลกเปิด เราปรับ ประเทศเปลี่ยน ก้าวสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ ก่อให้เกิดการพัฒนาของเทคโนโลยีรูปแบบใหม่ ที่มีการนำอุปกรณ์ IoT ตอบสนองการใช้งานครบมิติ สั่งการและประมวลผลด้วยซอฟต์แวร์ พัฒนาควบคู่เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เพิ่มประสิทธิภาพอุปกรณ์อัจฉริยะ เกิดข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data วิเคราะห์ข้อมูล สร้างประโยชน์ตอบโจทย์ทุก Real Sector ตัวแปรสำคัญ ส่งเสริมการออกแบบพัฒนาเทคโนโลยี และนวัตกรรมหลากหลาย เร็วขึ้น ฉลาดยิ่งขึ้น ไร้ขีดจำกัด 5G อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลเปลี่ยนโลก รองรับการส่งข้อมูลปริมาณมาก เชื่อมโยงกันแบบเรียลไทม์ตอบสนองต่อการพัฒนาของสังคมและเศรษฐกิจอนาคต บนเครือข่ายการทำงานครอบคลุมหลายช่วงคลื่นความถี่ เพื่อเพิ่มโอกาสทางการแข่งขัน และยกระดับเทคโนโลยีให้ต่อติดอย่างไร้พรมแดน ศูนย์ 5G EIC จึงเกิดขึ้นเพื่อเป็นพื้นที่ทดลอง ทดสอบการทำงานสำหรับ 5G Application สร้างผลิตภัณฑ์และบริการดิจิทัลสัญชาติไทยป้อนสู่ตลาดโลก ภายในศูนย์ 5G EIC แห่งนี้ ได้เปิดให้บริการคลื่นความถี่และแบนด์วิดท์ภายใต้พื้นที่ 5G Regulatory Sandbox ของ ดีป้า สำหรับการทดลองทดสอบเทคโนโลยี 5G ครอบคลุมการพัฒนาสำหรับภาคธุรกิจและบริการ จากนโยบายของรัฐบาลที่จะส่งเสริมการนำเทคโนโลยี 5G มาใช้ประโยชน์ในการขับเคลื่อนสู่ Thailand 4.0 เพื่อส่งเสริมนักพัฒนาและนักนวัตกรรม พร้อมบริการรูปแบบใหม่สู่สากล
เราจะต้องแสวงหาความร่วมมือผู้นำด้านเทคโนโลยี 5G IoT และ AI นะครับเพื่อมาลงทุนด้านเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัย เพื่อให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการพัฒนาดิจิทัลของอาเซียน ที่เรียกว่าอาเซียน Digital Hub เราตรงกลางอาเซียน ลากเส้นอะไรก็ตามมาเหนือใต้ตกออกผ่านประเทศไทยทั้งสิ้นนะเราต้องใช้ ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางให้ได้นะ
ศูนย์ 5G EIC แห่งนี้จะเป็นก้าวสำคัญต่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ และจะส่งเสริมให้เป็นพื้นที่สร้างสรรค์นวัตกรรมดิจิทัลสำหรับคนไทยเพื่อคนไทย ภายใน Thailand Digital Valley ศูนย์กลางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลขั้นสูงของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สู่การเป็นอาเซียนดิจิทัลฮับ โดยตั้งเป้าหมายในการพัฒนากำลังคนดิจิทัลไม่น้อยกว่า 40,000 คนต่อปี และสร้างตลาดดิจิทัลสตาร์ทอัพให้แก่นักลงทุน ก้าวแรกของการพัฒนาเทคโนโลยี 5G ในประเทศไทยครั้งนี้ ถือเป็นก้าวที่สำคัญสู่อนาคตอันไร้ขีดจำกัด Infinite IoT พร้อมผลักดันเทคโนโลยี AI สู่การเป็นบริการ Software as a Service เพิ่มขีดความสามารถด้านการแข่งขันของประเทศไทย ในยุคสังคมและเศรษฐกิจดิจิทัลอย่างยั่งยืน
อยากให้ทางภาครัฐเนี่ยช่วยผลักดันให้เทคโนโลยี 5G มันครอบคลุมทั้งประเทศจริงๆ เพราะว่าคนธรรมดาคนทั่วไปอย่างพวกเราหรือว่าคนชนบทที่อยู่พื้นที่ห่างไกลก็จะได้ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนี้ได้อย่างเต็มที่นะครับ
I think that internet or social media is important because in the future there might be some diseases or something that may happen, for example, corona.
And we can still learn and <laughs> search up things that and improve our <laughs> education in the future.
ในแง่ของตัวแทนประชาชนชาวไทยที่ใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ต ทั้งการทำธุรกิจและไลฟ์สไตล์ส่วนตัวมาโดยตลอด ถือว่า 5G น่าจะเป็นของขวัญที่ประชาชนอย่างพวกเราดีใจที่ได้รับเป็นอย่างยิ่งค่ะ